สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ เรื่องแมวมีเก้าชีวิตเนี่ย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นความเชื่อที่แบบเออได้ยินกันบ่อยมากจริง ๆ นะคะ
นั่นสิครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่า เอ่อทำไมต้องเป็นเลขเก้าด้วยล่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่แมวดูอึดๆทนๆหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
อืม เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันผสมผสานหลายอย่างเลย ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็เอ่อการสังเกตพฤติกรรมสัตว์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็จะพาไปดูว่าความเชื่อนี้มาจากไหน ทำไมมันถึงฝังรากลึกจังเลย
โอเค งั้นเริ่มตรงไหนก่อนดีครับ จุดเริ่มต้นเลยไหมว่ามาจากไหนกันแน่
ได้เลยค่ะ ถ้าจะให้ย้อนไปไกลสุดๆเลยนะ ก็ต้องเป็นเอ่ออียิปต์โบราณเลยค่ะ
อียิปต์โบราณ อ๋อ ที่เขาบูชาแมวกันเยอะ
ใช่เลยค่ะ ที่นั่นแมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดานะคะ แต่แบบเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เลย มีความเชื่อมโยงกับเทพี Bastet เทพีแห่งการปกป้องความอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนั้น
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ แล้วคนสมัยนั้นเขาก็เชื่อว่าแมวมีพลังพิเศษบางอย่าง สามารถเชื่อมต่อกับเอ่อโลกวิญญาณได้ด้วย
แสดงว่าจุดเริ่มต้นนี่มาจากความเคารพ ความเชื่อโบราณเลย แล้วเลขเก้าล่ะครับ มันเข้ามาเกี่ยวตอนไหน มีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่า
เลข เก้า นี่ก็น่าสนใจค่ะ คือในหลายวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางตะวันตกเนี่ย เลข เก้า มักจะถูกมองว่าเป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งความสมบูรณ์ หรือบางทีก็หมายถึงโอกาสหลายครั้งอะไรทำนองนั้น
อ๋อ เหมือนมีหลายช็อตให้รอด
ใช่ค่ะใช่ พอเอามาบวกกับภาพลักษณ์ของแมวที่แบบดูเหมือนจะรอดจากเรื่องอันตรายตายร้ายได้บ่อยครั้งอย่างไม่น่าเชื่อ ก็เลยกลายเป็นเก้าชีวิตขึ้นมา เพื่อจะสื่อถึงความสามารถในการเอาตัวรอดที่มันเอ่อน่าทึ่งมากๆนั่นเองค่ะ
พอพูดถึงเรื่องเอาตัวรอดเก่งๆนี่ ก็นึกถึงท่าแมวตกจากที่สูงเลยนะครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนเชื่อเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยค่ะ อันนั้นเป็นความสามารถทางกายภาพที่เด่นมาก ที่เรียกว่า righting reflex นะคะ คือเวลาตกจากที่สูงเนี่ย แมวจะสามารถแบบพลิกตัวกลางอากาศ ให้เท้าลงพื้นได้เสมอเลย
ใช่ใช่ เคยเห็นคลิปอยู่ครับ สุดยอดมาก
มันช่วยลดแรงกระแทกไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องความยืดหยุ่นของร่างกายอีก
อ๋อ ที่ตัวอ่อนๆ มุดเก่ง
ใช่ค่ะ ร่างกายที่ยืดหยุ่นมาก กระดูกสันหลังที่เชื่อมกันแบบหลวมๆหน่อยทำให้มุด ลอดหรือบิดตัวในที่แคบๆได้ดีมาก บวกกับสัญชาตญาณระวังภัยการเคลื่อนไหวที่เงียบกริบ
ๆ คือรวมๆกันแล้วมันทำให้ดูเหมือน เอ่อเหนือธรรมชาติไปเลยเนอะสำหรับคนสมัยก่อน
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งที่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องชีววิทยาฟิสิกส์ล้วนๆ แต่สมัยก่อนมันดูมหัศจรรย์มากจนแบบแทบจะบังคับให้คนต้องหาคำอธิบายเชิงตำนานมารองรับ อย่างเรื่องมีหลายชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
น่าคิดนะครับ แต่ก็สงสัยนิดนึงว่าทำไมบางที่ก็ไม่ใช่เลขเก้าล่ะครับ อย่างที่บอกว่าตะวันตกเสื้อเลขเก้าแล้วที่อื่นล่ะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกที่ที่เชื่อว่ามี เก้า ชีวิตเป๊ะๆนะคะ อย่างเช่น ในสเปนหรือตุรกีบางพื้นที่เนี่ย เขาเชื่อกันว่ามี เจ็ด ชีวิตค่ะ
เจ็ดชีวิต
ใช่ค่ะ หรืออย่างอาหรับโบราณบางกลุ่มก็เชื่อว่ามี หก ชีวิต
อ้าวไม่เหมือนกันเลย แล้วมันเกี่ยวกับอะไรครับ พอจะเดาได้ไหม
ก็อาจจะเชื่อมโยงกับความสำคัญของเลข เจ็ด หรือเลข หก ในวัฒนธรรมนั้นๆ มากกว่าค่ะ ส่วนในไทยเราเองจริง ๆ ก็อาจจะไม่ได้ระบุจำนวนชีวิตชัดเจนขนาดนั้น แต่ก็มีความเชื่อคล้ายๆ กันว่าแมวเป็นสัตว์พิเศษ มีเซนส์ มีความลึกลับบางอย่างอยู่
แสดงว่าความเชื่อมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทวัฒนธรรมจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องแมวดำล่ะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ได้ยินบ่อยๆ ว่าบางทีก็โชคร้าย อันนี้มันยังไงครับ
เรื่องแมวดำนี่ก็เอ่อซับซ้อนนิดนึงค่ะ คือความเชื่อว่าแมวดำนำโชคร้ายเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากยุโรปยุคกลางเลย ที่เขาไปเชื่อมโยงกับเรื่องแม่มดมนต์ดำอะไรแบบนั้น ซึ่งจริง ๆ ก็ไม่ค่อยยุติธรรมกับน้องแมวเท่าไหร่
แต่จริง ๆ แล้วแมวดำไม่ได้แย่เสมอไปใช่ไหมครับ ผมเคยได้ยินว่าบางที่ก็ถือว่าโชคดี
ไม่เลยค่ะ จริง ๆ แล้วในหลายวัฒนธรรม แมวดำนี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคดีด้วยซ้ำนะคะ อย่างในญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่าช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้
อ๋อเหรอครับ
ฉลาดไม่ต่างจากแมวสีอื่นเลยค่ะ
อืม จริงด้วยครับ แล้วมีตำนานอะไรเกี่ยวกับแมวอีกไหมครับ ที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลของเรา
มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อาจจะเอ่อสะเทือนใจนิดหน่อย เป็นตำนานเกี่ยวกับชีวิตสุดท้ายของแมวค่ะ
ชีวิตสุดท้าย หมายถึงชีวิตที่ก้าวตามความเชื่อตะวันตกหรือว่ายังไงครับ
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่แนวคิดหลักๆ ก็คือ ไม่ว่าแมวจะเชื่อกันว่ามีกี่ชีวิตก็ตามเนี่ย ชีวิตสุดท้ายของมันเขาเชื่อว่าจะอุทิศให้กับคน หรือสิ่งมีชีวิตที่มันผูกพันมากที่สุดค่ะ อาจจะเป็นเจ้าของหรือเพื่อนแมวด้วยกัน
โอ้โห ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งมากเลยครับ แล้วสมันแสดงออกยังไงในเชิงพฤติกรรมเหรอครับ
ตามตำนานเขาเล่าว่าในช่วงเวลาสุดท้ายนั้นนะคะแมวจะพยายามอยู่ใกล้ชิด คอยดูแลปกป้องคนที่มันรัก แม้ว่าตัวเองจะอ่อนแรงมากแล้วก็ตาม เหมือนเป็นการใช้พลังชีวิตเฮือกสุดท้าย เพื่อแสดงความผูกพัน ความขอบคุณอะไรทำนองนั้นนะคะ
ฟังแล้วก็อดซึ้งไม่ได้เลยนะครับ สรุปแล้วตำนานแมวหลายชีวิตนี้มันเกิดจากการผสมผสานกันของหลายอย่างเลยเนาะ ทั้งความเคารพโบราณ การสังเกตความสามารถพิเศษของมันจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ความหมายเชิงสัญลักษณ์ของตัวเลขที่ต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรมด้วย เป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าตำนานความเชื่อต่างๆ เนี่ย มักจะมีรากฐานมาจากสิ่งที่คนสังเกตเห็นจริง ๆ ผสมกับจินตนาการ ความพยายามจะอธิบายสิ่งที่ดูเหมือนเหนือธรรมชาติ
ๆ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่ามันหลากหลายมากจริง ๆ ในแต่ละพื้นที่เนอะ
ถูกต้องค่ะ
พอฟังเรื่องตำนานชีวิตสุดท้ายที่แมวอุทิศให้คนรักแล้ว มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับบางทีเอ่อความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของแมว อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ามันมีกี่ชีวิตตามตำนานหรอกเนาะแต่อาจจะเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งมากๆที่มันมอบให้เราในชีวิตเดียวที่เรามีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกับมัน คุณว่าไหมครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ ฝากแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ